สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ อ่า มื้อนี้เราก็มางานนะครับ งาน อ่า สวดภาณยักษ์นะครับ อ่า แล้วก็อาบน้ำมนต์เนาะครับเนาะ ของหลวงปู่สมัยนะครับ สุจิตโตนะครับ แห่งวัดปะ วัดป่าเกาะแหลม อ่า นะครับ อำเภอเทพารักษ์นะครับ จังหวัดนครราชสีมาแม่นบ่ล่ะ อ่า นะครับนะ อ่า เปิ้รถเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอานะครับ อ่า ในงานนะครับ อ่า ก็จะมีหลายอย่างครับ อ่า เนาะครับเนาะ นี่ย่างเข้ามาเราก็จะเห็นนะครับ อ่า เพิ่นขายของขายหยังเนาะครับเนาะ นะครับ รถนี่ห้ามเข้านะครับ รถจอดอยู่ข้างนอกนะครับ เป็นงานใหญ่พี่น้อง เป็นงานใหญ่บักใหญ่บักโตเลยนะครับ ก็จะมีสินค้าหลายอย่างครับ มาขายมาหยังเนาะครับเนาะ อ่า นะครับ
คนเยอะมาก
อ่า นี่นะครับก็ อ่า ลูกศิษย์ลูกหานะครับก็หลายแรงพี่น้องเอ้ย ประมาณเป็นหมื่นคนพู้นล่ะครับ มามื้อนี้เนาะครับเนาะ อ่า นี่ยังเห็นเป็นบางบางอยู่นะครับ อ่า ในส่วนนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับพี่น้อง อ่า เป็นโรงทานนะครับ ผู้เพิ่นมีจิตศรัทธานะครับ มาเฮ็ดโรงทงโรงทานให้พี่น้องเราได้ อ่า ได้กินได้หยังเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง อ่า คนแบบหลายนะครับ อ่า ก็จะมีหลายอย่างครับ มีน้ำ มีขนม มีข้าว มี โอ้ หลายอย่างแรงพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็มีนะครับ อ่า นะครับ
ช่วงหลวงพ่อคนยังไม่แน่น
นะครับ เบิ่งคนเข้าแถวต่อเอานะครับ โอ้ หลายแรงนะครับ เพิ่นก็จะมาเรื่อยๆนะครับ ผลัดกันไปผลัดกันมานะครับ อ่า ผู้นี้เบิด ผู้เพิ่นก็เซา ผู้ลางคนก็เพิ่งมา เพิ่ง อ่า มาเริ่มแจกเริ่มหยังก็มี ผู้ลางคนก็แจกไปแล้วก็เบิดแล้วจั่งซี้นะครับ อ่า เนาะครับเนาะ อ่า มีความสุขกันหลายครับพี่น้อง ได้บุญได้กุศลหลายแรงครับ อ่า เนาะครับเนาะ นั่นล่ะครับ ก็หลายแรงครับ อ่า คน อ่า เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไอตงไอติมก็มีนะครับ อ่า ไอติมก็มีนะครับ เพิ่นเอามาทานให้กินเนาะครับเนาะ อ่า อยู่คนละมุมอยู่คนละแจ
อันไหนไม่ดีเราเคยที่โรค
อ่า นี่ครับ นี่ไอติม อ่า นี่ก็จะเป็น อ่า เข้ามาด้านหน้านะครับ ด้านหน้าศาลาใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้องให้บูชากรวยนะครับ อ่า ก็จะเป็นกรวย อันนี้ก็จะให้น้องเขาเขียน ไอ้ชื่อใส่กระดาษเนาะครับ อ่า สองแผ่น สิ่งไหนบ่ดีแผ่นหนึ่ง สิ่งดีแผ่นหนึ่งนะครับ อ่า เขียนแล้วเราก็ใส่ในในกรวยสิ่งบ่ดีนะครับ สิ่งดีๆเราเก็บไว้ไปใส่ในบาตร บาตรใหญ่นะครับนะ อ่า นี่ครับประรำพิธีนะครับ
มั่งมีเป็นเศรษฐีเงินล้าน
อ่า อันนี้ยังคนบ่ทันหลายปานใดครับ ยังน้อยๆอยู่ครับ นี่ก็จะเป็นผ้ายันต์เนาะครับเนาะ อ่า
ให้มีราศีทุกที่ถิ่นฐาน นอกบ้านในบ้านผู้คนนับถือ ยศศักดิ์โสภณผู้คนเลื่องลือเกียรติต้องระบือด้วยคุณความจากทั่วสารทิศ
อ่า อันนี้นะครับก็จะเป็น
พี่น้อง
เอ่อของ
เกาะแหลมพี่น้องเมืองปรือพี่น้องน้ำตอนพี่ทองสำนักตังเคราะห์
หลวงพ่อคูณเนาะครับเนาะ อ่า นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อสมัยสุจิตโตนะครับ
มากันเยอะ แม้แต่เทพบัณฑิตวัด
ความเสียสละเป็นทางของความสงบนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลำตัดนะครับ อ่า ลำตัดโคราชเนาะครับ อ่า เพิ่นก็ได้มาทำการแสดงนะครับ อ่า
อัวขอให้มีเงิน วางเทินทองเขาเหมือนฟักแฟงน้ำเต้า และนาพี่น้องทุกคนเอ่ยเขาวางกองขาย อย่ามีเรื่องเดือดร้อนมาบั่นทอนร่างกายทำอะไรก็อย่าคิดหวังชื่อเสียงให้ดังก้องคือเนื้อ อย่าเป็นคนกลางคนไอ้หนังสือเขียนไว้ให้คนละอ่านให้มีเงินแสนเงินล้านไม่ต้องไปง้อขอคนอื่นง้อขอคนอื่นไม่ใช่คนปิดคนอำขอให้เป็นคนงาม คนเอออัว ยกเรือนใหม่ทำหอผ่าก็ทอ ทำหูครอบครัวอยู่ดีมีสุขคนรักคนห่วงคอยถามหา ต้องหมอต้มโดนเตา คุณอย่าเข้า มาโดนตาขับรถเดินทางให้แม่อย่านางตามติดเหตุภัยอย่าโดนเนื้อ ตัว
ไม่ให้เหตุและเนื้อให้ภัยบารมี หลวงพ่อสมัยและนางามเอ่ยจงประทานให้พร พี่น้องมาร่วมในพิธีขออย่าให้มี ความเดือดร้อนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงให้พรแล้วให้มักให้ผลเนอ มันนาเขาจับได้จงมีเงินมีทองได้แจกได้จ่ายอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้อย่าได้ยากอย่าได้จน ยากอย่าได้จนสิ่งที่ดีให้ได้พบ ได้ยาเจอซื้อยาสูบยังได้ซองทั้งเงินทั้งทองให้ได้สาให้มีแต่โชคตกมาหาจนได้ล้านได้แสน ไม่ว่าเงินทองของชัยมีมากมายเต็มเรือนแน่นขอให้ทุกท่านจงพ้นทุกข์มีสุขจนทั่วทั้งครัวเรือน เนอ
ประเทศจะลงก็ยังมีเลธรรมดาเงินมีทองทั้งพี่น้องอย่ามีทุกข์อย่าอัตคัดขาดแคลนให้มีแสนมีลา ไล่วายไปถูกบ้างไม่ถูกวางถูกเว้นให้สดชื่นคืนเกรงมีความสุขอยู่ทุกวันละสุขอยู่ทุกวันไม่ถูกวันถูกวานอนลายยังใช่พัก
จักรยานตามรถสิบล้อ
ผูกวี ให้ค่อยปีนค่อยไต่ฐานะค่อยใหญ่
เราสร้างมงคลให้กับตัว เนี่ยเรามาสร้างความดีเรามาหนีความชั่ว นะ ขอให้มีอายุวันโนสุขังพลัง ขอให้จงสุขังจงอย่าได้ทุกขัง
โยโสภควา
นะครับ
ก็ขอโอกาส ส่งเสียงหล่อ ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงามยามดีประกอบพิธี ในการ บวงสรวง แล้วก็สวด แต่พุทธศาสนวาทของพระพุทธเจ้า แต่พิธีก็จะไหลไปจน จนจบนะ อันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาที่มา เดินทางมาจากใกล้จากไกล ก็อธิษฐานตั้งใจให้ดีนะโยมด้วยสัจจะอธิษฐานบารมีของพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ ให้ชีวิตเราเนี่ย อาภัพอับโชคตกต่ำ ให้มีเข็มทิศ ให้ชีวิตเปลี่ยนทิศทางที่ดี ที่เจริญรุ่งเรืองด้วยวาสนาบารมีที่เป็นทรัพย์ จะได้สร้างบุญบารมีในพุทธศาสนา โยมนั่งนี่เลยนะ สร้างบุญบารมีในพุทธศาสนา ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ครูบาอาจารย์ก็ประจำหลักสงฆ์เลยนะ เดี๋ยวพอจุด ธูปเทียนก็ขึ้นคาถาจุดเทียนชัย ให้กับคณะ สายทานศรัทธา ลูกหลานที่มาร่วมพิธีชัยชนะ ต่อความยากจนข้นแค้น ให้มีวาสนาบารมีเพิ่มขึ้น เมื่อพร้อมแล้วก็ให้โฆษก ลำดับพิธี มีใครบ้างที่จุดธูปจุดเทียน ก็ขออนุโมทนา
หลวงพ่ออยากให้ญาติโยม ทำกันให้ครบ นะบูชา
เจ้าภาพที่มีรายชื่อนะมายืนเข้าแถวนิยม
ครับนี่ก็ได้เวลาเนาะครับเนาะก็
นะโยมสัญญาด
พระอาจารย์
ี
นะครับก็จะเริ่มทำพิธี
บริษัทโคราช บริษัทโชคชัยปั้นจันทร์
นะครับ ก็ จะได้นำ
รัก ดีเบเกอรี่
จุดเทียน
คุณชยาดาประกอบผลร้านยงตัวอบ
นะครับนะ อ่า
เจ๊เป้าหมูอนามัยจากโชคชัยคุณพิญญาดาโต๊ะจ
บวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณ เนาะครับเนาะ
ีนและกำนันพนัชยาศรีกาสี
บวงสรวงเทวดงเทวดา
ทางด้านหน้านี้
นะครับ
คุณโยมวีรชัยคุณโยมสุธี เจริญพรมาทางด้าน ข้างๆออก